ที่ออกอยู่ สวัสดีครับกินกันอีกแล้วกินกันอีกแล้วครับ กินกันอีกแล้ว ลุงป่องมงคลโคราชครับ กินกันอีกแล้วนะครับ แต่ยาวดูด้วยแต่ยาวดูด้วยเขากินกันอีกแล้ว ครอบครัวมีความสุขครับประดิษฐ์ค่าย ไปทุกงานเจอทุกที่ มีตังค่าน้ำมันเยอะครับ เงินเดือนไม่มากแต่ใจกว้าง ไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนเยอะๆหรอก เงินเดือนเป็นแสนได้ถ้าขี้เหนียวก็ไม่มีประโยชน์ครับถ้าใจแคบ เอาแต่งานตัวเองงานคนอื่นไม่ไปเนี่ย มันไม่ใช่มงคลประดิษฐ์ค่ายแล้วครับ ออกจากราชการมาก็มีช่อง YouTube ตัวเองตั้งสามช่องสี่ช่อง สามช่องแอปไลน์อีก ห้าแอป เอาไว้เป็นสถานที่ ให้สำหรับท่านที่ไม่มีสถานที่ลงเผยแพร่ข่าวสารสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและบ้านเมือง ไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็น ผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นนายกหรอกครับถ้าจะช่วยชาติจริงๆมันช่วยได้ทั้งหมดเลยครับ ผมยังช่วยเลยครับผมมีแอปห้าแอป ของส่วนตัวตรงๆเลยครับแล้วช่อง YouTube สามช่องนะครับ เข้ามาแล้วก็ ขอสามอย่างครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย กดติดตามนั่นแหละครับ แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วครับไม่ต้องให้ตังค์ผมแล้วครับ ตังค์ผมไม่มีแต่ผมมีใจครับใจใหญ่ใจกว้างใจถึง แต่คำว่าใจถึงนี่ไปเลียนแบบใครนะครับ นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวครับ เราก็ชวนกินทุกเที่ยวละมามามาเนี่ยแถวสนามแปดสิบพรรษาเนี่ยมาแล้วเจอเลย อีกประมาณสี่สิบนาทีลุงป่องมงคลก็จะไปแล้ว หนีเขาครับหนีเขาก่อนเพราะกลัวจ่ายตังค์ กลัวเขาจะให้จ่ายตังค์นะหนีไปก่อนนะครับ ไม่ใช่มีคิวที่จะต้องไปทำ ไลฟ์สดหมอลำของมทสนะครับมหาวิทยาลัย สุรนารีเพราะว่าเขาจะมีสาขาวิชานี้ด้วยนะครับเขามีสาขาวิชานี้ด้วย เขาจะจบนะครับปีที่สี่ เขาเรียนปีเดียวเรียนรุ่นเดียวกับลูกชาย ลุงป่องมงคลนี่แหละครับ เขาเข้าปีสามเทอมปลายแล้ว เขาจะปีสี่ปีหน้าเขาก็รีบจบกันเพราะฉะนั้น การเรียนมาสาขาวิชานี้แหละเอาผมเอาพูดง่ายๆเข้าใจง่ายคือภาษา วิชาหมอลำนี่แหละครับวิชาหมอลำ แต่ชื่อจริงๆเขาไม่ใช่ชื่อหมอลำนะครับเขาชื่ออะไรอะสักอย่าง นะครับมีไทยๆข้างหลังอะ เขาจะจบกันแล้วเขาเลยต้องใส่ชุดเพชรชุดหมอลำจริงๆราคาเป็นล้าน ใส่จริงๆไฟแสงสียิ่งใหญ่จริงๆไม่ใช่เครื่องเสียงห่วยๆนะครับ เครื่องเสียงชั้นหนึ่งเกรดเอนะครับระดับมหาวิทยาลัยสุรนารีเขาใช้เครื่องเสียง ของเมืองนอกทั้งหมดนะครับ ไม่ได้สั่งของในไทยนะครับ ท่านที่เคยมาเป็นวิทยากรท่านจะทราบว่าใช้ยี่ห้ออะไร เป็นเวทียักษ์เวทีใหญ่แสงสีเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้ดูแล้วกันหลังจากนี้ไปประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวไปเปิดกล้องที่นู่นต่อ นะครับนี่รอคนอีกคนหนึ่ง กำลังไปธุระจอหออยู่ครับกลับมาก็จะมีสี่คนนะครอบครัวประดิษฐ์ค่ายเหลือแค่